เด็กเขาดัง เด็กเขามีงานจะทำยังไงให้อนาคตของเด็กเขาเนี่ยพากันเติบโตทุกคนนะคะ เราต้องเชื่อมั่นในความสามารถของเขานะคะ เพราะว่านะวันนี้บอสพี่ณวัฒน์เขาดูแลกองประกวดอะที่เป็นเวทีของคน ไทยเนี่ยคือสามารถทำให้ดังระดับโลกได้ขนาดนี้ เขามีดีนะคะเขามีความสามารถและมีความเก่งมากๆนะคะ จริงๆนะคะ ทุกคนต้องเชื่อมั่นในทีมนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของกองอ่ะทุกคนเขาเหนื่อยกันมากนะเวลาเขาทำอะไรหรืออะไรแต่ทุกคนเราเห็นถึงความเต็มที่ เตยเพชรเป็นพิธีกรเลยค่ะ <laughs> แอม ถ้าเราเอา ทำไมเตยกับน้ำเพชรเป็นพิธีกรงานนะ
โอ้โห
<laughs> จริงปะได้ไหมก็ได้นะใช่ไหมเตยเนาะเดี๋ยวลองคุยดู อันนี้ไอเดียดีอันนี้ไอเดียดีค่ะทุกคนขอบคุณมากที่แนะนำนะคะ เดี๋ยวกำลังดูนะคะ ถ่ายคู่ขอลุก หล่อๆเลยใช่ไหมอุ้ยเขินอยู่นะถ้าใส่แบบว่าลุคหล่อๆอะ ใส่เป็นแบบสูทเดรสอันนั้นอะถ้าให้ สวยมากแต่น่าจะไม่ทันมันเป็นชุดสั่งตัด ฉันหาสะบัดเลย แล้วเราจะดำเนินงานกันโอเคใช่ไหม นะคะ ถ้าเตยเพชรเป็นพิธีกรอ่ะ เขาจะเชิญเขาจะเปิดตัว สินค้าเรายังไงเนี่ย คือต้องนึกภาพว่าพิธีกรนะคะเป็นคนเชิญนะคะพรีเซนเตอร์นะคะขึ้นมาบนเวทีนะคะเชิญ อันนี้ดีนะคะเดี๋ยวต้องลองติดต่อดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญพี่ณวัฒน์มาเป็นท่านประธานนะคะเป็น เขาเรียกว่า อะไรนะแม่
ทานผู้อาวุโส
นะคะเป็นเกียรติกับงานนะคะเนาะแค่คิดก็ขำสะบัดเลย <laughs> ขำสะบัดเลยนะคะช่วยดันกันใช่ถูกต้องค่ะน้องน่ารักนะคะตั้ง FC นะคะตั้ง FC อันนี้ด้วย อิสุรากูโต๊กรถ <laughs> กูโต๊กรถนะคะก็ขำ
ตกรถ
ก่อน
กูโต๊กรถ
รถไม่รอ
จริงๆขำ
รถบล้อกู
นะคะ ยายมาลีใช่ไหมยายมาลีคู่ชงแห่งปีจริงๆน่ารักต้องเจอนะคะคือแก๊งนี้ถ้าอยู่รวมกันไม่อยากจะคิดนะคะทุกคน
วันงานไอระเบียบอะ เหมือนนวัดจัดให้นางงามเต็มที่อะ
แม่ไปงานวันระเบียบทุกคน
โอ้โห เต้นกันแบบถอดรองเท้าวิกเวิร์กผมหลุดหมดอะ
คือ แม่บอกว่านางงามอยู่ข้างล่างคือเหมือนเป็นวันปลดปล่อยอะแม่แล้วแม่เห็นอีกวันปะ
กิน
อีกวันคือทุกคนหน้าแบบเหมือนเหนื่อยมากเหมือนเต้นคืนนั้นเหนื่อยมาก
เอออิดโรย
ถ้าเตยเพชรงานจะได้เปิดก่อนไหมคะ เดี๋ยวลองถามเดี๋ยวลองถามให้เลยนะคะเดี๋ยวลองถามให้เลยเพราะว่าขอคิวน้องแล้วดูคิวสถานที่ที่จะจัดอยู่นะคะ ชาลอตเต้นสะบัดเลยแล้วก็ตื่นมาแล้วปวดแข้งปวดขากันสุดฤทธิ์สุดเดช
แบกรองเท้าเข้าห้องไอ
นะคะ รองเท้าหาย
เออ ถอดรองเท้าพกใส่เอวกันเต้น
พิธีกรพี่แป้งปอดโยกแน่ๆเจอพิธีกรสองคน
ปอดโยก
เขาเป็นได้ใช่ไหมทุกคน เขาเป็นพิธีกรได้ใช่ไหม
ไม่
ต้องได้สิเนาะเก่งขนาดนี้นะคะ แป๊บนึงนะถ้าไฮดี้เป็นพิธีกรจะพูดแบบ
ไม่
น้ำไหลไฟไม่หยุด
หนูบอกเลยว่าไม่หยุดแน่นอน
ไม่คือถ้าไฮดี้เป็นพิธีกรเราจะดึงน้องลงยังไงก่อนนะคะเราอาจจะยังไม่ได้เปิดแบบว่าเหมือนแบบตอนเปิดตัวก็คือแบบว่าเพื่อนคงสะกิดว่าเฮ้ยเชิญพรีเซนเตอร์ออกมาได้แล้วอย่างงี้ไหมเฮ้ยเชิญเพื่อนออกมาหน้าเวทีได้แล้วอย่างงี้ปะ ค่อนข้างที่จะเต็งจ๋า ดันค่ะดันพิธีกรใช่ไหมคะพูดน้ำไหลไฟดับไม่อยากจะคิดเลยว่าวันนั้นเขาจะแย่งไมค์กันเบอร์ไหนใช่ไหมคะ เดี๋ยวบ้างแจ้งนะคะว่าแบบว่าเดี๋ยวจัดวันไหนอะไรยังไงนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมนะคะให้แบบได้ถ่ายรูปคู่นะคะกับน้องๆด้วยนะคะ เตยเพชรแบบไหนจัดได้หมดนะคะ เป็นพิธีกร ร้องเพลงเพราะด้วยเหรอ ขอพี่ฟ้าหล่อๆเลยเดี๋ยวลองถามเขาพรุ่งนี้ว่าเขาอยากแต่งยังไงนะคะพรุ่งนี้ก็เตรียมชุดคู่ไว้ให้แล้วนะคะทุกคน เตรียมชุดสีคู่ไว้ให้แล้วนะคะ เขาชงกันสะบัดคู่นั้นเตยเพชรเขาเป็นแบบ เขาเรียกว่าที่แบบ อยู่ด้วยกันใช่ไหมนอนด้วยกันใช่ไหม น้ำเพชรน้องน้ำเพชรกับน้องใบเตยชุดคู่ก็มานะคะ ชุดคู่อีกเขิน มีเป็นชุดแบบสีเดียวกันนะคะเป็นแบบชุดคู่นะคะแล้วเดี๋ยวเขามีถ่ายแบบว่าคู่กันนะคะเดี๋ยวแอบ ไลฟ์สดให้ดูตอนถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดจริงๆอ่ะหน้าเฟซของน้องอิงฟ้าแต่คือเดี๋ยวบางไลฟ์ที่ TikTok นี้นะคะเดี๋ยวบางไลฟ์ TikTok นี้ดูเบื้องหลังให้ดูว่าน้องทำงานด้วยกันเป็นยังไงนะคะเนาะเดี๋ยวให้มาทักทายนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ทุกคนนะคะที่อยู่ top 10ก็จะได้รีวิวผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าส่งผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะส่งไปแล้วสักพักแล้วแหละนะคะเนาะ ส่งให้น้องรีวิวก็คือสนับสนุนน้องทุกคนนะคะให้งานน้องทุกคนเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกัน นะคะเขาอยู่ด้วยกันนะคะที่เมย์บอกพรุ่งนี้จะได้ถ่ายแบบกับน้องๆ เมื่อคืนพี่ฟ้าพูดถึงพี่แป้งด้วยแหละรักสปอนแง่ๆเลยนะคะ ขอสถานที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ <laughs> ตอนแรกอาจจะจัดที่ลานพารากอนทุกคน แล้วเขาเหมือนจะจำกัดคนใช่ไหมเตยพารากอนน่ะน่าจะให้ไม่เกิน200คนแล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่พอเดี๋ยวหนูจะดูสถานที่ให้ใหม่นะคะเคยจัดตอนนั้นพี่โปเบลล่าเนาะตอนนั้นเคยได้พี่โปเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเซรั่มเอ้ยตัวโลชั่นก็ห้างแตกตอนนั้นคือห้างแตกแบบแตกเลยอะนะคะอันนี้คือห้างแตกแน่นอนเดี๋ยวจะจัดให้
ห้างแตกอีกเนาะ
มี <laughs> คนบอกว่าต้องจัดที่ราชมังแล้วแหละ <laughs> ราชมังเลยเหรอ ราชมังเลยเหรอ ราชมังนี่คือไอใบเตยกับน้ำเพชรนี่ก็ร้องเพลงตายเลยนะ <laughs> ร้องเพลง เมืองทองเลยค่ะมีคนบอก เขินรอเมืองทองค่ะอิมแพคใช่ไหมโอ้ จัสตินก็สู้ไม่ไล่ใช่ไหมคะ เต็งจ๋าเลยค่ะอิมแพคเลยเหรอเออเอาจัดที่ไหนลองแป้งอยากรู้ว่าถ้าเราจัดอย่างเงี้ยเราจัดที่ไหนกันดีที่แบบว่ามันจะได้เป็นแบบ เนาะ ห้างแตกจริงๆเอาเตยเพชรเป็นพิธีกรจริงๆใช่ไหม <laughs> เซนเวิลด์นะคะมีคนบอกว่า Impact ค่ะเซนเวิลด์ค่ะตอนนี้ที่หนูดูนะก็จะมี Impact นะคะมีสยามพารากอนนะคะ สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะที่ดูนะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะคะ เนาะไบเทคบางนาใช่ไหมมีคนบอก ผมทำอีเวนต์เดี๋ยวแนะนำใช่ไหมคะ เซ็นเวิลด์สยามก็ดีอยู่แบบจุดกลางศูนย์กลางศูนย์รวมเลยนะคะทีเนี้ยต้องดูสถานที่ว่าจะบรรจุคนได้เยอะไหมนะคะพื้นที่โอเคไหมเพราะว่า คือที่จริงอ่ะมันมีเขาเสนอมานะคะอันนี้เอาขอพูดเลยว่าคือเตรียมงานอยู่นะคะกำลังดูเรื่องสถานที่ตอนแรกว่าจะยังไม่พูดนะว่าจะมีงานนะคะจะมีงาน meet and greet งานเปิดตัวให้นะคะเนาะ กำลังดูสถานที่แล้วตอนนี้กำลังตกลงแล้วคือประเด็นอะคือตรงสยามดีแต่มันมีเป็นลานกว้างข้างนอกแล้วคือบางปั้งกลัวน้องร้อนนะคะกลัวน้องร้อนอยากจัดที่มีแอร์นะคะก็ เราไม่เอา outdoor นะคะเอาเป็นแบบเย็นๆฉ่ำๆนะคะแล้วก็ให้ทุกคนมาได้นะคะเชิญทุกคนมาได้นะคะ เนาะใครจะมาให้กำลังใจเนาะแล้วก็มาทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมในนั้นนะคะก็จะแบบอาจจะได้ถ่ายรูปคู่นะคะได้แบบของน่ารักน่ารักจากน้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องจะมีของมาให้นะคะโชว์ DC ไปเลย โชว์ DC มันสีดำเนาะมันไม่ค่อยเหมาะไอ้นี่งานเปิดตัวมันต้องแบบ สว่างสว่างนิดนึง อยากให้อิงหลอดร้องเพลงคู่ในงาน อิงฟ้าร้องได้ ถามชาลอตยัง ถาม
อิงหลอดจะได้ไหมอะ
มีไลฟ์สดไหมคะมีค่ะมีไลฟ์สดค่ะ ต้องถามก่อนว่า ฟังได้ไหมถ้าชาลอตร้องนะคะลองได้จริงเหรอร้องเพราะใช่ไหม ได้ มันต้องมี feel เปิดตัวเนาะทุกคนลองนึกภาพว่า ใบเตยกับน้ำเพชรนะคะเป็นพิธีกรสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาพบกับความสวยแง่ๆเลยอย่างเงี้ยแล้วคือเชิญแล้วก็เชิญใครเชิญอิงฟ้ากับชาลอตมาร้องเพลง แล้วให้ไฮดี้ร้องด้วยไหม ชาลอตเสียงดี พี่ฟ้าร้องชาลอตร้องฟังได้ใช่ไหมคะฟังไม่ได้ก็ฟังค่ะ
ฟังได้ฟังได้อยู่
<laughs> เออนะหนูก็ยังนั่งนึกอยู่นะคะว่างานเราจะเป็นยังไงเจอพิธีกรอย่างนี้นะคะอุ้ยขอบคุณน้องหมีนะคะ พี่ชาร้องเพราะใช่ไหมเออเดี๋ยวป้าลองไปย้อนดูนะคะทุกคนน่ารักนะถ้าเป็นแบบเปิดมาเป็นแบบร้องเพลงคู่นะคะต้องสนุกแน่ๆเลยงานวันนั้นก็จะเป็นแบบว่ากิจกรรมสนุกๆนะคะเนาะให้แบบว่า น้องๆแบบผ่อนคลายกันด้วย